สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ เช้าวันเสาร์ สวัสดีพี่น้องปองไปสุภูสุคนครับผม โอ้ฝั่งนั้นรถคือหลายแต่ว่า เลิกงานบ่ จะโมงไหนเฮ้ยนี่แปดโมง คนเลิกงานพอดี
ลืมใส่เข็มกลัดจ้ะ
จ้า ตลาดมายังพอดเฮานี่ก็
ยามเช้าขาย
เออขายดี
แม่ค้าไม่ขายมา
แต่ก่อนแต่ก่อนนี่นี่บ่ปานใดเนาะเพราะว่ามีของสดของอิหยังมา คนมันมาซื้อง่ายมันใกล้พร้อม
ยามแลงยามแลงขายบ่ออกขายยามเช้านี่ล่ะถูกแล้ว
ตอนนั้นตอนนั้นเป็นหยังเป็นแนวเขาขายกับข้าวแม่นบ่
อืม
เออมันเลยแบบจั่งใดบุ มันมีสองตลาดเด้ ก็เลยแบบอันนั้น
อืม
มันต้องแบ่งเป็นแบบหม้องหนึ่งเป็นกับข้าวหม้องหนึ่งเป็นอั่น ของสด ถูกแล้ว มาถูกทางแล้ว โอ้แม่หนูติดเลยพุ่นน่ะ ติดพี่น้องครับตั้งนานนะโอ้โห มันในอันนี้ครับ ช่วงเลิกงานพอดีครับ
ได้ทิ้งขยะบ่ล่ะ ลืม
บ่มี
บ่มีอันบ่
เอ สามแยกมายังพรครับ แน่นเลยครับแน่นเลย จังหวะเลิกงานพอดีครับพี่น้อง ขวามือเขานี่ก็ ตลาดได้ครับเนี่ยตลาดยามมื้อเช้าครับตลาดกับข้าวยามมื้อเช้า
Phone disconnected.
หนุ่มๆสาวๆพี่น้องชาวโรงงานเฮากันนี่นะครับแวะกับข้าวยามมื้อเช้าฝั่งขวามือเฮานี่ล่ะเขาไปใน ทางเขานิคมพอดีเลย ออกไปหน่อยนึงเมื่อกี้นี่ก็ตลาดสดครับ หาซื้อผักซื้อหญ้าซื้อยุงนะฮะซื้อเนื้อซื้อไก่มีเบิดล่ะ มักได้ของสดไปกับข้าวเฮ็ดกินครับ ทำกับข้าวกิน ใจเย็นนะครับเด้อให้ไปก่อน เด้อ ใจเย็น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  แน่นเลยทีเดียวครับพี่น้องครับโอ้ยครับ วันศุกร์เมื่อคืนนี่คนเอารถ เอารถส่วนตัวไปเฮ็ดงานหลายครับ บางโรงงานก็หยุดเสาร์อาทิตย์ ก็เอารถไปขับแหน่บ่ได้ขับโดนโดนขับเทื่อหนึ่งมันออกไปเผายางจักหน่อยครับพี่น้อง หม้องนี้ก็เป็นตาขายของได้ดีนะแต่ว่าจั่งใดบุมันมันติดกับตลาดนี่พร้อม มันต้องเป็นแบบตลาดแบบนั่งชิลนะ นั่งกินนั่งชิลชิลคืออยู่ นั่งชิลน่าจะคืออยู่เพราะว่ามัน มันใกล้ใกล้คอนโดพร้อมใกล้หอ แต่แปลกคนบ่เข้า อืมพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งอั่นช่วงเช้าเช้าครับบรรยากาศยามเช้าเช้าครับ ทาง
กินทอดมัน ขากลับมาซื้อนั่นน่ะ
อมตะเรา
ไอ้ร้านเตี๋ยวไก่นะ
นี่ครับพอดีสิไปธุระครับผมก็เลยลัดมาทางนิคม คันไปทางสะพานสี่บ่ได้พี่น้องแน่นเลยครับบ่ฮอดบ่ฮอดง่ายแท้
ตื่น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 
อื้อเอื้อ
ไอ้พ่อลูกมาแล้ว
โอ้มีฮังผึ้งหรือฮังนิ่มนี่
เดิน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 ห่างเอามาโซ่ซื่อๆห่าง
โอ้ เป็นตาหวาน
ตึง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 ติ้งตังติ้งตัง
ติ้งตังติ้งตังติ้งตังวันนี้เราจะไปพบลุงหมอนะครับ
จืนจืนจืน
ตุนน้อย
นี่
วันนี้พาลูก
ลูกมาอ่ะเอ้ยดินแล้วอ้ายาย
วันนี้พาลูกสาวไปพบลุงหมอครับพี่น้อง
ตื่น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 นี่แหละดินแล้วตื่นแล้วลูกกวนมันเดี๋ยวมันกระลุกยิงยิงไหม
บรรยากาศข้างนอกบ่แดดเลยครับมื้อนี้คือครึ้มๆกำลังดีครับแดดบดกำลังดีเลยเพราะว่าปกติแต่เก่าแปดโมงนี่ก็แดดจ้าแล้วครับแต่มื้อนี้ครึ้มๆครับมาทรงใดบุ <laughs> อาทิตย์หนึ่งมีอยู่สองหรือสามฤดูครับพี่น้องทางนี้ ไปขอแซงก่อนครับเด้อ ยืบไปก่อนแล้ว อืม เป็นกำลังเฮ็ดอันตกแต่งอันต้นไม้ข้างทางในนิคมครับ ช่วงนี้ฝนตกดีจักหน่อยครับในนิคมก็ได้ หญ้าเขียวต้นไม้ก็งามครับ อุดมสมบูรณ์ ยามนี้ต้องไปหาหน่อไม้เนาะ เป็นไดน้อครับทั้งบ้านทั้งพ่อแม่พี่น้องครับ ดำไร่ดำนากันแล้วเบิดแล้วบ่ครับ บางหม้องก็กำลังเริ่มเริ่มหว่านครับบางหม้องหว่านเอาบางหม้องก็ดำเอาครับ แต่ละจังหวัดบ่คือกันครับบางหม้องก็ ดำนาช้า ท่าฝน บางหม้องก็เอาแต่หัวปีครับ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อบางเทื่อก็ ปรับกล้องครับตัวจับไอ้ รู้สึกว่า เป็นรอยๆยังไงบุ <laughs> สู้ตัวนั้นบ่ได้ ตัวนี้ ถืกหลุมแหน่จักหน่อยเอียงครับพี่น้องครับ จั่งใดก็ ขอโทษขออภัยเด้อครับ เดี๋ยวจะเจอ เดี๋ยวจะเจอกาวติดเอาอยู่หรอก <laughs> เอาให้อยู่ไปเลย ว้าว คุณแม่ง่วงนอนแล้วครับ ใครอยู่ครับบ่ได้มาช่วงอันแปดโมงตรงครับ ตอนนี้ก็สิเก้าโมงแล้วครับ คนก็เลิกงานก็เบาบางเลยครับ ดีอยู่ รถก็ไปได้เรื่อยๆ
ฉีดวัคซีน
วันนี้ฉีดวัคซีนสิบ่ไข้ซะบ่
อืมฉีดวัคซีนด้วยนะกันเจาะเลือดตัวนึง
อืม
สี่เข็ม
ดู นี่จะเข็มได้สามเข็มแล้วบ่เรา
เนี่ย
เข็มที่สี่ตัวนี้วะ
บ่เจาะเลือดตรวจน้ำตาลดิ
อืมๆรถหัวลากก็ยังเห็นอยู่เดะ เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันทำงานอยู่ในวันเสาร์ บางหม้องก็เฮ็ดงานครับพี่น้อง รถใหญ่ รถหนักเพิ่นก็ยังมีอยู่ครับ ยังวิ่งอยู่ ส่งผาด โอ้ บึบ
กระติกกระติกกระติกเฮ้ย
เนี่ยอีหลาลิ้นบ่ โอ้ผู้ใหญ่นี่วะโดดแต่ว่า
แม่นระบบอีก
ตัวนี้บ่มีเบรกแล้ว ตัวนี้เขาบ่ได้ผลิตมาใส่เบรกนำ แบบว่าโดดไปเลยนะแบบ วิบากน่ะ โชว์ skill โชว์ skill โชว์ skill หน่อย จั่งใดครับ แซงก็แซงไปครับ เห็นแนมหลายรอบแล้ว <laughs> วัยรุ่นนี่ก็ได้ รถกำลังดีครับบ่หลาย บรรยากาศข้างนอกก็ครึมๆจักหน่อยครับ บ่แดด บรรยากาศดีเลย ข้างบนนี่เฮ็ด เฮ็ด โอ้สิก่อสร้างอยู่เดะหม้องเทิงๆนี่พื้นที่นี่ แต่เก่าเป็นป่า วันนี้แปลนแล้วบัดนี้ <laughs> บ่เหลือแล้ว แถวนี้ก็จักหน่อยก็เป็นห้องเป็นหอกันเบิดละ แดดแล้วครับวันนี้ เออ เริ่มแดดแล้วบัดนี้ สายๆมาสิเก้าโมงแล้ว เริ่มแดดแล้วล่ะ อ้าวสี่แยกวัดใจครับผม
คนกำลังอุ้ยนะ <laughs> เอาแมว
ไป
ตัดไปบ่ ขึ้นอีกแล้ว <laughs> โอ้ตาย เดี๋ยว
บรรยากาศดีครับวันนี้ครับ โอ้
แม่มีแต่นอนอีก
แดดบ่แห้งครับ แดดอ่อนๆ เหมาะเลยครับก็ออกไปหาเที่ยวไปหาเฮ็ดบุญเลยพี่น้อง
ลักษณะคือไง เอ้ยอันหาหมอแล้วก็ไปเฮ็ดบุญกัน
เออ
บ่ทันได้ตัวอยู่นี่นอนแต่แปดโมงเก้าโมง
ก็พอดีเลยล่ะ
หาหมอก็บ่ได้
โอ้มันไงเลยวะ <laughs> ขี้ดินไงกลุ่มเลย ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องปอมปาย ขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่ ทุกผู้ทุกคนครับ พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนครับที่เขามาเบิ่งเขามารับชมคลิป ของเอ่อช่องบักหล่าลูกกกครับผมขอบคุณหลายๆครับให้เราร่ำรวยสุผู้สุคนครับผม ให้อยู่ดีมีแรงทุกคนครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรวยเบอร์กันสุผู้สุคนครับผม คลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศในนิคมครับ ช่วงเช้าช่วงคนเลิกงานครับวิถีชีวิต การดำรงชีวิต การใช้ชีวิต ในต่างจังหวัดครับ ในเขตอุตสาหกรรม แค่แม่นมาช่วง เลิกงานค่ำๆแฮ่งจังครับเขาโอ้ยเป็นตาเบิ่งอยู่ครับพาพี่น้องมาเบิ่งเดี๋ยว มีโอกาส สิถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับช่วงค่ำช่วงแลง ในนิคมนี่ สิแตกต่างกับในนิคมอีเทิร์นอยู่ครับ เพราะว่า อมตะซิตี้นี่มันมีทางออก ก็บ่หลายทางครับรถรถมันก็หลายพร้อม มันออกมามันออกมาเส้นเดียว แต่ว่า อีเทิร์นนี่มันมีทางออกหลายทาง ติดอยู่ครับแต่ก็บ่บ่หนักคือในนี่ครับ แต่ว่าทางนี้โอ้หลายแรง ต้องยอมรับเลยว่า <laughs> หลายคัก บรรยากาศแบบว่าโอ้ แต่ว่า คนทำงานอยู่แถวนี้ก็ชินแล้วครับเป็นปกติครับเป็น signature เลยล่ะ เป็นธรรมดานะครับ สามสามหนึ่งกับข้างหน้ากับผมออกซ้ายเฮากับไปแล้วครับไปทาง ระยองแล้วครับสัตหีบไปแล้วครับ ไปทาง แสมสารแสมสารนะพี่น้องเออท่านได้ไปแล้วแสมสารเนาะนะ แต่เก่าไปดูครับแสมสารนี่ซื้อพวกหมึกพวกกุ้ง เราก็สิออกขวาครับ ออกไปทาง ปากร่วม ลัดเข้าไปทาง เครือสาพัฒน์ ข้าวเช้าก็ยังทันได้กินเนาะพี่น้องเนี่ย พอดีเดี๋ยวพา ตัวเล็ก ไปหาลุงหมอก่อน ค่อยกินข้าวอ่ะ เลิกกินข้าวก่อน
ว่าแล้วเขานัดเก้าโมง
เออไปหาหมอก่อน
เขาสิตรวจหลายอย่างอยู่เด้อมื้อนี้ ฉีดวัคซีน
อืม ไปแล้วครับ ยืดไปแล้วไปกันเลย
มาแม่ม แม่แม่ม <laughs> เจนน แม่มเอ้ย <laughs>
โอ้ร้านนี้แซ่บเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยไก่ย่างจิรภานี่ครับไก่หมุนนี่ครับร้านนี้แซ่บครับร้านประจำเลย
จะจำ เดี๋ยวนี้ต้องกินข้าวเหนียวข้าวเหนียวกินได้อยู่แต่ว่า
บรรยากาศเบิ่งผ่านกล้องข้างนอกนี่งามขนาดข้างนอก ข้างหน้านี่ครึ้มนะครับ
ได้หยังกิน
เพิ่นจะตกครับวันนี้ บรรยากาศวันนี้ก็ได้ แดดก็เริ่มออกเมื่อกี้นี่ครับ โอ้เบิ่งผ่านกล้องนี่สวยอี
หัว
ออกมาเส้น
อีพ่อได้หยังกิน
ถนนสามสามหนึ่งข้างนอกครับผม ตรงไปเลยก็พุ่นละครับออกกลับอีสานบ้านเฮาครับ
อยากกินบักหอยจูบ
ตอนนี้เราก็อยู่ ปากรวมครับ
อู้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาพบมาพ้อกันคลิปหน้าครับผม ว่าเราสิพาพี่น้องว่าผมสิพาพี่น้องไปไสครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ